โอเค
แต่พร้อมแล้วค่ะไปกันที่ดรเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดร.เผ่าภูมิ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ขออธิบายขอขอ ขออนุญาตถามแบบ
ช่วยตอบช่วยตอบอืม
บ้านๆนะถามแบบบ้านๆไม่มีหลักวิชาการอะไรนะ
ได้เลยครับตอบได้ทุกคำถามครับ
ประการแรกนะประการแรกแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทอายุสิบหกบวกถ้วนหน้า ใช้เงินเท่าไหร่ครับ บ้านๆนะใช้เงินเท่าไหร่ฮะ
ใช้ ครับ
ที่เราคิดไว้ในนโยบายนี้
ใช้เงินห้าแสนหกหมื่นล้านบาทครับ
ห้าแสนหกหมื่นล้านบาท ห้าแสนหกหมื่นล้านบาทถูกต้องนะฮะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
บนสมมติฐานว่าคนอายุสิบหกบวกขึ้นทั่วหน้ามีจำนวนทั้งประเทศ ประมาณสักห้าสิบหกล้านคนถูกต้องนะฮะ
ครับใกล้เคียงครับ
โอเคใกล้เคียงนะปัดเศษ
อืม
ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทแจกครั้งเดียวถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับ
โอเค
อืม
จะแจกเมื่อไหร่แจกทันทีที่ได้เป็นรัฐบาลหรือปีที่เท่าไหร่ของการเป็นรัฐบาลครับ
ผมคิดว่าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นแล้วเราอยากทำให้เร่งด่วนที่สุดนะครับแต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานว่าเรื่องของความปลอดภัยของระบบความพร้อมของระบบซึ่ง ก่อนที่เราจะประกาศนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยเราทำการบ้านพอสมควร เรามี ได้ทำงานเบื้องหลังพอสมควรจนเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราประกาศเนี่ยเราจะทำได้
โอเค โอเคผมทวนอีกครั้งนะครับ ตั้งใจจะทำทันทีที่ได้เป็นรัฐบาลเพราะเป็นเรื่องเร่งด่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสองปัจจัยความพร้อมและความปลอดภัยของระบบที่จะรองรับถูกถูกถูกต้องนะฮะ
ครับถูกต้องครับ
โอเค
เราต้องพร้อมทั้งทางด้าน มีทั้งความเร่งด่วนทางการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ต้องความพร้อมทางของระบบครับ
โอเค คำถามต่อไปก็คือความพร้อมที่ว่านั้นนะครับอะไรพร้อมและพูดถึงความปลอดภัยอะไรปลอดภัยครับความพร้อมความปลอดภัยหมายถึงอะไรครับหมายถึงส่วนไหนระบบตรงไหนครับ
ค่ะ
ครับเรากำลังจะพูดวันนี้เรากำลังพูดถึงเทคโนโลยียุคใหม่นะครับ
มันคือตัวไหน
ครับ
สิ่งที่ประชาชนเห็น ในการใช้งานต่างๆเนี่ย ลักษณะต่างๆเนี่ยประชาชนจะคล้ายๆเดิมจะดูไม่ออกว่าว่า
ครับ
มีการเปลี่ยนเทคโนโลยีข้างหลังแต่สิ่งที่ต่างกันคือเทคโนโลยีข้างหลังซึ่งเรานำเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาใช้นะครับเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยทำให้เราสามารถ รองรับระบบการเงินรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นบนโลกได้อันที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อันที่สองเนี่ยสิ่งที่เราทำ สามารถทำให้การกระจายเงินทางการคลังในอนาคตเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมพูดตอนผมแถลงไปแล้ว
ครับ
ว่าถ้าสมมุติเราเราอยาก กระตุ้นเมืองรอง เราสามารถทำเขียนเงื่อนไขลงบนเงินที่ให้ไปได้ว่าเงินที่ใช้สำหรับท่องเที่ยวเมืองรองนี้จะมีค่ามากกว่าเที่ยวในเมืองหลัก
ครับ
ต่างๆเหล่านี้ก็จะสร้างแรงจูงใจทำให้คนไปเที่ยวเมืองรองต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ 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 ครับ
อันเนี้ยคือกุศโลบาย
ครับ ครับ
คือการสร้างแรงจูงใจและประโยชน์ของของเทคโนโลยีเหล่านี้ครับ
ครับ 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 ด้วยความเคารพจริงๆนะดร.เผ่าภูมิไม่มีใครข้องใจในเรื่องของหลักการสักเท่าไหร่ แต่ที่เขาสนใจกันมากก็คือวิธีการขับเคลื่อน
อืม
แนวคิดตรงนี้จะขับเคลื่อนกันอย่างไร เมื่อสักครู่ดร.เผ่าภูมิบอกว่าแจกเงินผ่านระบบบล็อกเชนใช่ไหมฮะ
อืม
ถูกต้องครับ
ซึ่งสามารถควบคุมการใช้เงินได้ใช่ไหมครับ มันจะไหลไปตรงไหนไหลไปอย่างไร เราควบคุมได้หมดภายใต้ระบบบล็อกเชนถูกต้องนะฮะ
อย่า อย่าเรียกว่าควบคุมแล้วกันเพราะเดี๋ยวก็จะมีนักเทคนิคบอกว่ามันควบคุมไม่ได้นะฮะแต่ประสิทธิภาพของบล็อกเชนเนี่ยคือการที่มันสามารถเขียนเงื่อนไขเพื่อประโยชน์
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
ใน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 ทางการคลังได้และมีความโปร่งใสสูงและสามารถเช็ค
โอเค โอเค
สามารถตรวจสอบธุรกรรมได้
โอเคเมื่อสักครู่ที่บอกว่าแจกเงินผ่านระบบบล็อกเชนนั่นหมายความว่าแจกเป็นเงินดิจิตอลใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเค
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดผมใช้คำว่า คือในสิ่งที่ประชาชนเห็นเนี่ย ผมเอาอธิบายบ้านๆให้ง่ายๆก็คือว่าประชาชนจะเห็นเหมือนเป็นคูปอง
ครับครับ
แล้วก็พลิกข้างหลังคูปองอ่ะจะเห็นว่าเงื่อนไข
โอเค
หนึ่งสองสามนะครับนี่คือสิ่งที่สิ่งที่ประชาชนจะเข้าใจ
โอเค โอเค
แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันก็คือเทคโนโลยีที่ที่ทันสมัยครับ
โอเค โอเค ขออนุญาตนะคำดังต่อไปนี้อาจจะแสลงใจนิดหนึ่งในทางเทคนิคมันก็คือเงินดิจิตอลนั่นแหละ
ได้เลยครับ
จ่ายผ่านหรืออัดฉีดผ่านระบบบล็อกเชนแต่ว่าโดยวาทกรรมอาจจะต้องประดิษฐ์กันนิดหนึ่งจะเรียกมันว่าเหรียญจะเรียกมันว่าคูปองจะเรียกมันว่าสิทธิ์
คูปองหรือสิทธิ์ สิทธิ์
ที่จะใช้เงินได้ความหมายในทางเทคนิคนักนักเทคนิคเขาก็เรียกว่าเงินดิจิทัลเพราะมันผ่านบล็อกเชนถูกต้องไหมฮะเอากันตรงๆ
เข้าใจถูกต้องไหมคะ มันคือเงินดิจิตอลใช่ไหมคะ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องในเชิงของคำนิยามแต่ไม่ถูกต้องในเชิงของการประดิษฐ์วาทกรรมครับเราไม่ได้ประดิษฐ์วาทกรรม
อืม
โอเคโอเคโอเคไม่
นะครับ
อ่าถูกต้องนิยาม
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมันมัน
อืม
ไม่เป็นไร
มันเป็นมันเป็นการอธิบายเชิงเทคโนโลยีว่าเราใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพราะฉะนั้นเงิน
โอเค โอเค
เงินที่ให้ไปก็จะเรียกว่าเงินดิจิทัล
โอเค
อืม
โอเค
และและแล้วผมพยายามจะอธิบายให้ง่ายว่า
ครับ
สำหรับประชาชนเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือคูปองที่มีเงื่อนไขอยู่ข้างหลัง
โอเค
ค่ะ
โอเคได้ได้จะเรียกว่าคูปองหรือเงินดิจิตอลก็แล้วแต่ เราเสกมันขึ้นมาอย่างไรครับเราจะสร้างมันขึ้นมาอย่างไรครับไอ้เจ้าคูปองหรือเหรียญหรือจะเรียกว่าเงินดิจิตอลในทางเทคนิคก็แล้วแต่เรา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 เสกมันขึ้นมาอย่างไรครับสร้างขึ้นมาอย่างไรครับ
ผมไม่เข้าใจคำถามครับทำไมถึงใช้คำว่าเสก
คือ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  เหมือน รัฐบาลจีนเขาทำโครงการนำร่อง แจกเงินประชาชนเพื่ออัดฉีดเศรษฐกิจเขาก็แจกในรูปของเงินดิจิทัลเรียกว่าหยวนดิจิทัลแล้วก็แจกผ่านระบบบล็อกเชนนะครับแต่หยวนดิจิทัลของจีนนั้นเขาออกโดยแบงก์ชาติจีน
โอเคงั้นผมงั้นผมเข้าใจคำถามละ
ย้อนกลับมา
เมื่อกี้ผมถามย้อน เพราะว่าผมต้องการจะ clarify คำว่าเสกนะครับ
โอเค โอเค
สิ่งที่เราทำไม่ใช่การเสกเงิน
ฮะ
อืม
ทุกบาทที่ใส่เข้าไปมีเงินบาทรองรับ มีการจัดสรรงบ
มีเงินบาทมี
อ๋อมีเงินบาท
ประมาณรองรับ
มีเงินจริงๆ
รองรับ
นะครับ
รองรับโอเค
ครับ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้ให้ประชาชนเข้าใจง่ายว่ามันเหมือนสิทธิ์การใช้เงิน มันเหมือนคูปอง
อ๋อโอเคโอเค
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การพิมพ์เงิน มันไม่ใช่การเสกเงินนะครับต้อง
โอเค โอเคโอเค
อืมมันมีเงินบาท
ชัดเจน
เข้าใจละเข้าใจละ
รองรับทุกบาททุกสตางค์อืม
อ่า มันมีเงินจริงๆนะฮะรองรับไอ้เงินจริงๆที่จะรองรับคูปองเหล่านี้นั้นมันก็มาจากงบประมาณดังนั้นต้องถามต่อว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านที่จะใช้ครั้งเดียวในคราวเดียวนะครับ มาจากไหนครับที่มา
โอเค ห้าแสนหกหมื่นล้าน สองแสนเจ็ดครับ มาจากรายได้ภาษีที่เพิ่มขึ้นก่อนที่จะมีโครงการนี้
ภาษีที่เพิ่มขึ้นอ่า
นะครับ
อืม
อ่า
อือฮึ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งแสนล้าน อีกประมาณหนึ่งแสนล้านมาจากรายได้ภาษีที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้
ครับ
นะครับ อันนี้คือเราประเมินต่ำที่สุดละ ต่ำมาก ด้วยด้วยหลักเกณฑ์ที่ต่ำมากนะครับ
ครับ
อ่า อย่างน้อยหนึ่งแสนล้านเกิดจากภาษี วี เอ ที ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็ภาษีนิติบุคคลที่เกิดจากเงินหมุนเข้าห้างร้าน
ค่ะ
เงินหมุนเข้าร้านค้าในระบบภาษี
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
อีกหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นล้านครับ
สามแสนเจ็ด
มาจากการจัดสรรงบประมาณ ซึ่งอันนี้ก็ ประมาณการขั้นต่ำที่สุดละ เราสามารถทำได้เยอะกว่านี้อีกเยอะครับ ในเรื่องของตัวงบประมาณ มีงบอบรมสัมมนางบการดูงาน งบการจ้างที่ปรึกษาต่างๆ ที่สามารถ
ครับ
ขับเคลื่อนได้อีกเยอะนะครับ
ครับครับ
แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งก็มาจากงบที่ สามารถลดลงได้จากเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ที่ที่ประชาชนมีมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับ
ครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือบัตรบัตรที่เขาเรียกกันว่าบัตรคนจนถูกต้องไหมฮะ
บัตรคนจน
ถูกต้องครับ
ผมทวนอีกครั้งนะครับใน ห้าแสนหกหมื่น ล้านนั้น สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านมาจากงบประมาณคำถามก็คืองบประมาณส่วนไหนเมื่อสักครู่ดร.เผ่าภูมิบอกว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการโยกงบถูกไหมครับอะไรที่ไม่จำเป็นก็ก็ก็
ตัดมา
ก็ก็เฉือนออกมาแล้วมากองรวมกันไว้เพื่อทำตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนั้นมาจากการเกลี่ยจากงบบัตรคนจนถูกต้องไหมฮะ
อืม
อืมอย่าใช้คำว่าเกลี่ยจากงบบัตรคนจนเลยครับใช้คำว่าอ่าเมื่อประชาชนมีสิ่งที่ดีกว่าประชาชนก็จะเลือกสิ่งที่ดีกว่านะครับแล้วเราก็จะสามารถประหยัดงบประมาณจากจากเทคโนโลยีแบบเดิมๆไป
หมายความว่าถ้าใครจะรับ
ตัดสิทธิ์
หนึ่งหมื่น ต้องสละสิทธิ์บัตรคนจนใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ก็คือต้องเลือกใช่ไหมคะอืม
ต้องเลือกถ้าจะรับ หนึ่งหมื่น
ต้องสละสิทธิ์บัตรคนจนถ้ารับบัตรคนจนจะไม่ได้หนึ่งหมื่นถูกไหม
ต้องสละสิทธิ์บัตรคนจน โอเคเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
อืม ตรง
ตรงนี้มาจากงบประมาณงบประมาณก็มาจากสองส่วนหลักๆกันนะครับ
อืม
ในส่วน สองแสนเจ็ดหมื่น แรกเลยนะฮะมาจากภาษีที่จะเพิ่มขึ้นโอเค และและและอีกหนึ่งอีกอีกหนึ่งแสนจะมาจากภาษีจากโครงการนี้ภาษีที่เพิ่มขึ้น และภาษีจากโครงการนี้ ภาษีสองส่วนนี้
ไม่
มันต่างกันยังไงฮะ
อืมภาษีส่วนแรกภาษีส่วนแรกไม่ใช่เกิดจากโครงการนี้ครับเป็นภาษีที่อ่าเกิดจากการการที่อ่าเศรษฐกิจนั้นมีการมีขนาดใหญ่ขึ้นมันรายได้จากภาษีที่เกิดจากการคาดการณ์ในปีต่อๆไปก็จะมีการขนาดเพิ่มขึ้น
อืม
อ๋อครับ
อ๋อเหมือนมี
ส่วนก้อนที่สอง
ครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้มีรายได้เพิ่มอืม
เข้าใจแล้ว เมื่อทำให้เศรษฐกิจมัน
อ่า
จีดีพี
บูมภาษีมันก็โตตาม
อืม
โดยอัตโนมัติ
ส่วนก้อนที่สองเป็นรายได้ภาษีที่เกิดจาก
อืม
โครงการนี้
อ่าโครงการนี้นะครับซึ่งเรา
การใช้จ่ายจริงๆอืม
ค่ะ
ประเมินขั้นต่ำมากนะครับจริงๆสูงกว่า
อืม
อ๋อ
นี้เยอะ
อ๋อเข้าใจแล้วทีนี้ทีนี้ย้อนกลับมาเอ่อกลไกของมันนะนะครับ ผมได้รับแจกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นโอเค ผมจะต้องเอาไปใช้จ่าย ซื้อหาอะไรก็แล้วแต่ในรัศมีไม่เกินสี่กิโลเมตรผมจะไปจับจ่ายใช้สอยหรือไปซื้อของจากร้านค้าประเภทไหนได้บ้างครับ
ได้ทุกอย่างครับยกเว้นอบายมุข
ยกเว้นอบายมุขเหล้าเบียร์บุหรี่อันนี้ไม่ได้โอเคอันนี้ชัดเจนซื้อหวยก็ไม่ได้อันนี้ชัดเจนแต่คำถามก็คือผมจะต้องไปซื้อของซื้อสินค้าซื้อบริการจากผู้ขายสินค้าผู้ขายบริการ ที่ ที่ต้องเข้าระบบภาษีด้วยใช่ไหมครับ
อืมไม่จำเป็นครับในเราอยากให้เงินหมุนอยู่ในตลาดหมุนอยู่ในหมู่บ้านหมุนอยู่ในชุมชน
ไม่จำเป็น
ผมทำให้เห็นภาพง่ายๆ
โอเค โอเคโอเค
ในกอไก่เอาเงินไปซื้อหมูปิ้ง พ่อค้าขายหมูปิ้งก็สามารถเอาเงินนี้ไปซื้อไก่ย่าง
อืม
ครับ
และเงินซื้อซื้อไก่ย่างก็ไปซื้อส้มตำ
ครับ
วนไปอยู่ในตลาดอย่างเงี้ยเราอยากเห็นอย่างนี้ให้เยอะที่สุด
ครับ ครับโอเคเข้าใจละ
นะครับแล้วก็ในที่สุดจะไปซื้อของในห้างจะไปซื้อของในอะไรก็ก็ว่า
อ๋อ
โอเคโอเคเข้าใจละ
กันไป
ถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นผมสามารถเอาเงินหนึ่งหมื่นที่รับแจก ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวจากรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวหน้าออฟฟิศผมผมซื้อได้เลยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเคคำถามก็คือรถคนรถเข็นก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ต้องเข้าระบบภาษีก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเข้าก็ได้ครับ
อืม
แล้วเขาจะรองรับการเขาจะรองเขาจะรองรับ การที่จะรับชำระด้วย
การใช้เงินดิจิทัล หัก
ด้วยด้วยเหรียญหรือคูปองจากระบบบล็อกเชนอย่างไรครับ
ครับเขามีเพียงแค่มือถือแล้วก็มีแอปพลิเคชันแล้วซึ่งแล้วเขาก็จะมีกระเป๋าตังค์ดิจิทัลซึ่งผูกกับบัตรประชาชนซึ่งเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วเขาก็จะมี digital key ซึ่งเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติครับ
ตรงนี้คล้ายๆกับแอปเป๋าตังป่ะ
อืม
ก็อย่างที่ผมเรียนฮะ ในหน้าบ้านหรือสิ่งที่ประชาชนเห็นคล้ายกันแต่เทคโนโลยีที่รันอยู่ข้างหลังต่างกันครับ
คล้ายกัน โอเคแต่แต่เราจะไม่ใช้แอปเป๋าตังแต่จะเป็นแอปใหม่ขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ถูกต้องครับ
โอเคจะพัฒนาขึ้นขึ้นมาใหม่โอเคพัฒนาไว้แล้วใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อเราทำการบ้านมานานครับก่อนที่เราจะประกาศนโยบายใดๆครับเพื่อไทยเป็นพรรคที่อ่าประกาศนโยบายทุกนโยบายแล้วทำได้ครับ
โอเค
อืม
คนเขียนระบบคนเขียนโปรแกรมคนเขียนระบบเพื่อจะรองรับตรงนี้ก็คือคุณเรืองยศใช่ไหมครับ
ผมไม่ขอเอ่ยนามดีกว่าครับ
อืม
เราจ้างเขาเหรอครับ
ผมไม่ขอเอ่ยนามครับผมไม่ได้บอกว่าเป็นใคร
ได้ได้ได้
เรามีเราเราเรามีทีมของเราครับเรามีเราเราครับ
โอเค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 จะชื่อเรืองยศหรือชื่ออะไรไม่ confirm แล้วกันไม่เป็นไรแต่คราวนี้รถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวหน้าตึกผมเขาจะต้องมีมือถือ แล้วไปโหลดแอป
แล้วก็ลง register ใช่ไหมคะ ต้องลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ถูกไหมฮะ
อ่ารถเข็นต้อง register ใช่ครับ
register ในระบบแล้วก็มีแอปอะไรที่จะให้คนมาสแกนจ่ายได้อะไรต่างๆได้ใช่ไหมคะ
ร้านค้าร้านค้าต้อง register ครับ ถูกต้องครับ
โอเค
อืม
เวลาผมจ่ายผมจะเอาคูปองที่ได้รับแจกไปใช้จ่ายผมก็ไปสแกนกับ
อยู่ในแอปมันอยู่ในมือถือเรา
กับกับกับมือถือของทางคนขายถูกต้องนะฮะอันนี้ก็จบ
ตัดเงินให้ตัดเงินไป
ทีนี้ทีนี้ไอ้รถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวหน้าตึกผมเนี่ยเขาจะนำไปเปลี่ยนเป็นเงินสดกับใครอย่างไรครับ
อืม
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวต้องขึ้นอยู่กับว่าร้านขายก๋วยเตี๋ยวนั้นจดทะเบียนในระบบภาษีไหม
ครับ
ถ้าไม่จด
ถ้าไม่จด
ถ้าถ้าไม่จดยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ครับต้องเอาเงินไปใช้กับร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีนี่คือกุศโลบายของเราหรือและการสร้างแรงจูงใจของเราให้คนเข้ามาในระบบภาษีเพิ่มขึ้น
ถ้ารถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวหน้าตึกผมไม่เข้าระบบภาษีเขาไปขึ้นเงินสดไม่ได้เขาจะต้องเอา
ถูกต้องครับ
เอาอันนั้นไปใช้
คูปองเอ่อเอ่อที่เขาได้รับไปใช้ซื้อของจากซัพพลายเออร์เช่นคนขายเส้นก๋วยเตี๋ยวคนขายเนื้อหมูอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ
เขาสามารถใช้อะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวที่ที่เป็นร้านค้าจริงๆเขาตัวเขาเองอะร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยยังไม่จำเป็นที่ต้องไปใช้ในร้านขายขายระบบภาษีนะเขาก็ไปใช้ซื้อหมูปิ้งซื้ออะไรของเขาต่อได้หมดทุกอย่าง
ฮะ อ่า
อ่ะฮะเพียงแต่ว่าคนที่จะเอามาขึ้นเงินได้เนี่ยต้องอยู่ในระบบภาษี
แล้ว แล้วคนขายหมูปิ้งจะทำไงฮะ
เกิดเขามียอดที่เกินมากแล้วเขาไม่ต้องซื้อของในระบบภาษีเขาจะขึ้นเงินยังไงอ่ะ
แล้วแล้วคนขายหมูปิ้งทำไงฮะเนี่ย แล้วคนขายหมูปิ้งทำไงฮะ
เกิดเขาอยากได้เป็นเงินน่ะแล้วเขาไม่ได้สามารถเอาไปซื้อของในระบบภาษีเขาแบบเขาขายของขายดีมากมีเงินเยอะเขาจะทำไงคะถ้าเขาอยากจะขึ้นเงินน่ะ
เออ
ครับผมคิดว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือเงินที่จะ
ขายของได้
หมุนเนี่ยเออมันก็ไม่ได้ไม่ได้มากมายในระยะเวลาหกเดือนนะ
อ๋
อ๋
ครับถ้าเทียบกับราย
อ
อ
ได้รายได้อื่นๆเนี่ยผมคิดว่า
อ๋ออ๋อ
มันเป็นแค่เงินก้นถุงเท่านั้นเอง
เออ โอเคโอเค
เรามองเป็นแค่เงินก้นถุงเพื่อที่จะทำให้เกิด
โอเค
คนเข้ามาใช้เทคโนโลยีอันนี้ครับ
อืม
โอเค คำถามต่อไปเรามีเงื่อนไขว่าจะต้องใช้จ่ายภายในหกเดือนโอเคพอเข้าใจได้ และต้องใช้จ่ายกับร้านค้าในรัศมีไม่เกินสี่กิโล วัดจาก ที่พักอาศัยภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านนะครับคำถามก็คือคนไทยเดี๋ยวนี้มันเป็นคนไทยข้ามถิ่นคนต่างจังหวัดมาทำงานกรุงเทพคนต่างจังหวัดคนอีสานไปทำงานที่ภูเก็ต
อืม
ถ้าเขาจะใช้สิทธิ์เขาต้องย้อนกลับไปที่จังหวัดของเขาใช่ไหมครับตามทะเบียนบ้าน
ใช่ครับต้องต้องใช้ในพื้นที่ที่สังกัดอยู่ในทะเบียนบ้านครับเราต้องการให้เงินหมุนอยู่ในหมู่บ้านถ้าสมมุติเราไม่กำหนดอันนี้นั่นหมายความว่าแรงงานแรงงานที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพทุกคนเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่มันก็จะเกิดแต่เศรษฐกิจที่หมุนเวียนอยู่ในเมืองใหญ่นั่นก็ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของเรา
โอเค
นะครับแล้วเราให้
อืม
โอเค
เวลาหกเดือนซึ่งเป็นเวลาที่เยอะพอครับที่จะทำให้
โอเค ครับ
กลับไปหาพ่อหาแม่กลับไป
ครับ ครับ
ใช้จ่ายใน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 ถิ่นที่เกิดครับ
ครับ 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 สมมุติว่าผมเป็นคนโคกสะอาด
อืม
จังหวัดอะไรก็ช่างมันเถอะแถวแถวภาคอีสาน ก็ก็ค่อนข้างจะกันดารอยู่พอสมควร ผมก็ต้องกลับไปใช้บริการในรัศมีไม่เกิน สี่ กิโลรอบๆโคกสะอาดของของของกระผม
สี่แถวบ้านอืม
แล้วบังเอิญบังเอิญโอ้โหผมนึกภาพไม่ออกเลยนะ ว่าผมจะเอาสิทธิ์เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นไปใช้จ่ายอย่างไร
ไปซื้ออะไร มันไม่มีอะไรให้ซื้อที่โดนใจ
มันจะซื้อยังไง มันจะใช้จ่ายยังไง ผมยังงงๆอยู่
อืมแล้วต้องทำยังไง
ครับ สี่ กิโลเมตร เป็นเป้าหมายที่ผ่านการวิเคราะห์วิจัยมาว่าใช้ได้กับพื้นที่ส่วนใหญ่ในทั่วประเทศ
ครับ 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 ครับ
แต่เรายอมรับครับว่ามีพื้นที่บางส่วนที่ในสี่กิโลเมตรเนี่ยท่านไม่ยังไม่สามารถซื้ออะไรได้
ครับ ครับ
หรือยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่ยังไม่ครบเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงนั้นสามารถยืดหยุ่นได้โดยโดยทำได้ไม่ยากเลยครับ เพราะเราใช้เทคโนโลยีนี้
โอเค
และเราสามารถเขียนเงื่อนไขได้โดยไม่ยากครับ
โอเค โอเคโอเค
ที่ขึ้นอยู่กับพื้นที่ปรับใช้ตามพื้นที่ครับ
โอเค
อ๋อจะมีการยกเว้นบางพื้นที่ถ้าโซนห่างไกลมันก็จะมีการขยายขอบเขตพื้นที่ใช่ไหมคะให้สามารถใช้เงินได้
ถูกต้องครับ
โอเค
ถูกต้องครับ ปรับตาม
อืม
เอ่อ
พื้นที่ครับ
ดร.เผ่าภูมิคิดอย่างไรที่คุณสิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลเขาวิจารณ์ว่าเขาไม่ได้ติติงในเรื่องของแนวคิดใหญ่ๆนะแต่เขาก็ติติงอยู่ข้อเดียววิธีปฏิบัติคือเขาบอกว่าการจะแจกเงินประชาชนเนี่ยเพื่ออัดฉีดเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ต้องเลือกเครื่องมือการแจกเงินที่สอดคล้องกับสภาพของสังคม
อือฮึ
ข้อวิจารณ์ตรงนี้ดร.เผ่าภูมิมีความเห็นอย่างไรครับ
คือเขาวิจารณ์ว่าว่าเครื่องมือนี้ไม่เหมาะกับสภาพทางสังคมเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค งั้นผมอธิบายอย่างนี้ครับ อ่า สิ่งที่ประชาชนเห็น ผมอธิบายซ้ำอีกครั้ง สิ่งที่ประชาชนเห็น สิ่งที่ประชาชนใช้ แอปพลิเคชันที่ประชาชนใช้ มีหน้าตาคล้ายๆเดิม ไม่ต่างกัน สิ่งที่ต่างกันคือเทคโนโลยีเบื้องหลัง
ครับ
และ
อืม
ครับ
เทคโนโลยีเบื้องหลังเนี่ย จริงๆแล้วทำให้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำสำหรับประชาชน
ครับ
นะครับ สำหรับประชาชนที่ไม่มีมือถือ
อ่า
ในแต่ก่อนเนี่ยยากใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีด้วยเทคโนโลยีเนี้ย
ครับ
อ่า คนแก่ที่ไม่มีมือถือเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถใช้เพียงแค่บัตรประชาชน
ครับ
กับตัว คิว อาร์ code หรือโค้ดที่เป็นกุญแจดิจิทัลของเขาเนี่ยไปที่ร้านค้าได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องการมือถือแค่ฝ่ายเดียวนะครับ
ครับ โอเค
เพราะฉะนั้นเรื่องความง่ายผมว่าไม่ใช่ประเด็นง่ายขึ้นซะด้วยซ้ำและปลอดภัยมากขึ้น
อืม
ครับ
โอเค
อ๋อหมายถึงว่าประชาชนที่ไม่มีมือถือเลยคนต่างจังหวัดหรือคนแก่เนี่ยเขาสามารถที่จะไปทำมี คิว อาร์ code และใช้ตัวนั้นเป็นตัวที่ไปหักเงินใช้จ่ายแทนได้เลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ควบคู่กับบัตรประชาชน
แต่ต้องคู่กับบัตรประชาชนอืม
โอเค แบงก์ชาตินะฮะเขากระซิบมานิดหนึ่งแบงก์ชาติ เขาบอกว่าเขาได้ร่วมกับกลตคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ออกกฎเหล็กมาข้อหนึ่งก็สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะตั้งแต่ปีที่แล้วกระมังกฎเหล็กของแบงก์ชาติของกลตดังว่านั้นเขาห้ามการ ออกเงินดิจิทัล ภายใต้ระบบบล็อกเชนเพื่อนำไปใช้ชำระ ราคาสินค้า ราคาค่าบริการนำไปชำระหนี้ระหว่างกัน มันจะมีปัญหากับกฎเหล็กข้อนั้นของแบงก์ชาติของกลตไหมครับ
สองข้อครับข้อหนึ่งคืออ่าอันนี้อาจจะเกิดความเข้าใจผิด หนึ่งคือเราไม่ใช่สกุลเงินคู่ขนานสองเราอ่าเราไม่ใช่สกุลเงินใหม่นะครับเราเหมือนสิทธิ์การใช้เงินที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการที่จะกำหนดเงื่อนไข
อืม
นะครับอันนี้ต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อน
อืมเราเรียกมันว่าสิทธิการใช้เงินอ่า
และสอง
ไม่ใช่บิตคอยน์ไม่ใช่คริปโตใช่ไหมคะ
อืม
ครับผมพูดชัดไม่ใช่บิตคอยน์ไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีไม่ไม่มีการเทรดไม่มีไม่มีความเสี่ยงไม่มีไม่มีราคาขึ้นไม่มีราคาลงไม่มีการทุบใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืม มูลค่าเปลี่ยนแปลงผันผวนไม่มีใช่ไหมคะ อืม
ครับ
สิ่งที่ก็ผมพยายามจะอธิบายง่ายๆเหมือนคูปองที่เขียนเงื่อนไขโดยบล็อกเชน
ครับ
อ๋อเป็นคูปองเขียนโดยบล็อก
นะครับนี่
อืม
แล้วก็อัน
เชน
อืม
ที่สอง
อืม
เรื่องกฎหมายถึงแม้ว่าผมจะพูดในข้อหนึ่งว่าเรื่องกฎหมายนี้ไม่มีปัญหา
อืม ครับ
แต่ในข้อสองผมก็อยากจะพูดอีกเช่นเดียวกันว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ยจริงๆอันนี้ในภาพกว้างนะในภาพแมกโครผมอยากมองกฎหมายในแง่ที่มันจะ
ครับ
support การเคลื่อนไปข้างหน้าของประเทศ
ครับ
ค่ะ
นะครับกฎหมายไม่ควรเป็นข้อจำกัดกฎหมายควรจะเป็นแรงผลักในการที่จะที่จะ ขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติมันมีอุปสรรคใด
ครับ
ๆก็สามารถแก้ไขได้
โอเค
ตรงนั้นไม่มีปัญหาครับ
อืมถ้า
แต่แต่ก็ย้อนกลับไปที่ข้อหนึ่งคือตรงนี้ไม่ไม่ได้เข้าข่ายตรงนั้นครับตรงนี้คือ
ครับ โอเค
คือเหมือนสิทธิการใช้งานที่เขียนเงื่อนไขโดยบล็อกเชน
โอเค โอเค
อืม
แต่ดร.เผ่าภูมิทราบใช่ไหมครับว่าแบงก์ชาติร่วมกับแปดแบงก์พาณิชย์กำลังทำโครงการนำร่องทดลองการเอาบาทดิจิทัลย้ำนะบาทดิจิทัล ของแบงก์ชาติเองนะฮะของแบงก์ชาติเองนะฮะเซ็นทรัลแบงก์นะฮะเอาบาทดิจิทัลเนี่ยมาใช้ในการชำระหนี้ระหว่างกันชำระราคา ระหว่างกันนะครับขณะนี้เขาทดลองนำร่องถึงเฟสที่สองนะครับเขามองว่าการจะทำอะไรพันอย่างนี้มันต้องสร้างระบบรองรับ เพราะมิฉะนั้นระบบการชำระเงินของประเทศมันจะปั่นป่วน
ครับคุณดนัยกำลังเข้าใจผิดครับอ่าที่ที่คุณดนัยพูดถึงคือ
ครับ
Central Bank Digital Currency หรือซี
ครับ
บี ดี ซี
ครับ
นะครับที่เราทำตรงนี้ไม่ใช่ ซี บี ดี ซี ครับ
อืมอืม
เราคือการพัฒนาเพื่อให้ประชาชนรู้จักกับเทคโนโลยีบล็อกเชนมีการใช้บล็อกเชนเข้ามาใช้กับมาตรการทางการคลัง
โอเคโอเค
นะครับเพื่อที่จะก้าวต่อไปสู่ ซี บี ดี ซี และพรรคเพื่อไทยสนับสนุน
โอเค
ซี บีดีซี
ครับ
ครับ
ครับครับเอ่อเอ่อ ด้วยความเคารพจริงๆนะฮะที่ผมพูดถึง ซี บี ดี ซี ก็เพราะว่าแบงก์ชาติเขาทดลองโดยออก ซี บี ดี ซี ด้วยตัวเขาเองมาทดลองทำกันก่อนเพื่อเช็คระบบเพื่อสอบทานระบบเพื่ออะไรต่อมีอะไร ไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้แปลว่าอย่างที่คุณเผ่าภูมิเข้าใจนะ <laughs> เขาทำจนทั้งเขามั่นใจและเขาจึงเปิดให้ประชาชนในภาพกว้าง สามารถที่จะ สร้างเงินสมมุติขึ้นมาจับจ่ายใช้สอยผ่านบล็อกบล็อกเชนกันได้
ก็ก็ผมผมผมก็จะตอบผมผมก็ผมก็จะตอบคำถามเดิมไงครับว่า
ฮะฮะ
อ่า
ไม่ใช่เงินดิจิทัล
มัน
มันไม่ใช่ซี
มันต่างกันนะครับซี
บีดี อืม
บี ดีซีมีอะไรที่แตก
ไม่ใช่เงินดิจิทัล
ใช่
ต่างจากนี้อีกเยอะนะครับมันออกโดยธนาคารกลางมันต้องมีการเรื่องของการ
โอเคโอเค โอเค
back ด้วยเงินบาทมีเรื่องของเทคโนโลยีมีเรื่องของอะไรต่างๆเป็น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 อีกคนละเรื่องเลยครับ
โอเค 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 โอเคได้ได้ได้
อืม
ครับ
อันนี้เป็นเหมือนสิทธิ์การใช้เงิน
โอเคเข้าใจละเข้าใจละนี่ดร.
มากกว่า อืม
เผ่าภูมิผม ผมจัดเวลาให้กับพรรคเพื่อไทยนี่เกือบชั่วโมงเลยนะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่พักโฆษณาเลยนะเนี่ยนี่ผังรายการของผมเนี่ยบรรลัยไววอดเลยนะผมยกให้พรรคเพื่อไทยจะเคลียร์ไม่เคลียร์เป็นเรื่องสังคมจะไปสังเคราะห์ไปสรุปไปจับประเด็นกันเองหน้าที่ของผมก็หมดเพียงแค่นี้ดรเผ่าภูมิผมนำเสนอข้อมูลให้กับพรรคเพื่อไทยเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน
ค่ะ ถามนิดเดียวมันอุดช่องที่จะเอาไปแลกสิทธิ์แล้วขอส่วนลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ทำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เงินดิจิตอลวันนี้
ด้วยเทคโนโลยีเราสามารถควบคุมได้ครับ
โอเคเอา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 โอเคกราบขอบคุณมากครับดรเผ่าภูมิ
อ่า ปิดตรงนี้ ขอบพระคุณนะคะ
ได้ครับขอบคุณ